สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับใจหวิว Channel นะครับ ใจวิววิวเลยกิจกรรมมาใหม่แต่ละที คือตอนนี้ เพชรยังไม่เข้าอ่ะแป๊บนึง เอาละครับต่อไปนี้ก็เป็นการพากย์ของผมนะครับเพราะว่าเสียง ตอนที่ผมอัดนะมันฝนตกพอดีนะครับก็เลย ไม่ได้อัดเสียงไว้นะครับอัดแต่คลิปวิดีโอไว้ นะครับ อาจจะมีเสียงดังแบบปุ้งปุ้งเป้งๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หลังฝนตกแล้วอยู่เฉยๆมันก็ร้อนขึ้นนะครับแดด แรงขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ หลังคาแม่งเหล็กคลายตัวอะไรประมาณเนี้ยลมงั้นน่ะแล้วมันก็เกิดเสียงดังสะท้อนนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ผมก็กดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับสุ่มสุ่มยาวเลย อันนี้ผมก็หยุดการสุ่มไว้นิดนึงเพราะเพราะว่า ผมอยากรู้ว่ากล่องมันคือกล่องอะไรอ่ะใช่ครับมันมีกล่องหน้าอ่าหน้าตาแบบเนี้ยอยู่ในกิจกรรมนะครับสองกล่องเลยผมไม่รู้ว่ามันเป็นกล่องอะไรนะครับผมก็เลยออกมาดู ผมก็เดาๆว่ามัน จะเป็นกล่องพวกเนี้ยผมก็เลย อ่าคิดว่าจะเอาไปเป็นย่อยเป็นสุ่มเพิ่มนะครับสุ่มเพิ่มแทน โอเคครับ ก็หมดนะครับ หมดงบเรียบร้อยนะครับ ก็ได้กางเกงมานะครับ ก็เป็นกางเกงที่ อ่า ใส่ตัวผู้ชายไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรเสียดายเลยนะครับ สงสัยกางเกงตัวที่ใส่ของผู้ชายได้นี่น่าจะเป็น อ่า กับม้าเพกาซัสนะครับ น่าจะเป็นกางเกงตัวนั้นนะครับ ตัวนี้คือใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ แบบโคตรงงเลย นี่มันต้องแบบแยกเพศชายเพศหญิงเลยเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมแบบอย่างนี้เลย ตอน ตอนผมกดเข้ามาดูในตู้แต่ง เอ่อ ไอ้เสื้อผ้านะครับ ห้องแต่งตัวนะครับ ผมแม่งความคิดว่าไอ้เหี้ยแม่งมึงจะแยกเพศทำไมวะ แบบอย่างนี้เลยนะครับ น่าเสียดายนะครับ น่าจะขอร้อง จี เอ็ม นะครับ ให้ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ สำหรับกางเกงขนนกสีแดงนะครับเนี่ย นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ นี่ก็ผมก็คิดกันไปเรื่อยๆนะ แย่แบบเซ็งๆ อาการเซ็งๆ